ถ้าพูดกันในภาษาธรรมหรือภาษาปรมัตถ์ คำว่าปีเก่าปีใหม่ เป็นลักษณะของสังขตธรรม ก็คือสิ่งที่ปรุงแต่ง เกิดขึ้นในเบื้องต้น แปรปรวนในท่ามกลาง แล้วก็แตกสลาย ดับไปเป็นที่สุด ปีใหม่ เริ่มวันที่1 มกรา นี่เรียกว่าใหม่เอี่ยม วันเวลาผ่านไป เดือนที่1เดือนที่2เดือนที่3เดือนที่4นี่ก็เริ่มเก่า พอถึงเดือนธันวา วันสุดท้ายของเดือนธันวา เก่าสุด แล้วก็หมดผ่านไป ขึ้นปีใหม่อีก นี่คือลักษณะของสังขตธรรม ก็คือสิ่งที่ปรุงแต่งนั่นเอง <coughs> หรือว่าซื้อรถมาคันหนึ่ง ออกรถมาใหม่ ป้ายแดง พอวันเวลาผ่านไป เป็นเดือน เป็นปี หลายปี รถก็เริ่มเก่า แล้วก็หมดสภาพหมดอายุ แล้วก็ ทิ้ง เลิกขาย เป็นเศษเหล็กไป นี่ก็คือ ลักษณะของสังขตธรรม หรือว่าชีวิตร่างกาย เกิดจากท้องแม่วันแรกเป็นของใหม่ เจริญเติบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น เป็นหนุ่มเป็นสาว กลางคนชราภาพ นั่นก็คือเก่า สุดท้ายก็ ตายหมดลมหายใจ หรือแม้แต่ความรู้สึกนึกคิด อย่างยกตัวอย่างว่าใครมาด่า เกิดความโกรธขึ้นมา ความโกรธเริ่มเกิดขึ้นมานั่นก็คือใหม่ ความโกรธยังใหม่ แล้วก็แปรปรวนไปตาม ธรรมชาติ 1 นาที 2 นาที 3 นาที 5 นาที ความโกรธนั้นก็เสื่อมคลายจางลง กี่นาทีก็แล้วแต่ สุดท้ายความโกรธก็ดับไป เนี่ยโดยสรุปแล้วสิ่งที่ เป็นของเก่าเป็นของใหม่ ก็คือลักษณะของสิ่งที่ปรุงแต่งนั่นเอง แต่พระนิพพาน ไม่เก่าแล้วก็ไม่ใหม่ เพราะอะไร เพราะว่านิพพานนั้นเป็นอสังขตธรรม ก็คือสิ่งที่ไม่ปรุงแต่ง เป็นอมตะ ก็คือไม่ตาย ไม่เก่า ไม่ใหม่ แต่เป็นสภาวะที่ นิรันดร เป็นอมตะนิรันดร ไม่ใช่ของใหม่ แล้วก็ไม่ใช่ของเก่าด้วย